อ๋อ คือกล้าขี่รถวัยรุ่นวะ ฮะ
ได้พี่ ที่แบบนั้นนะพอดี
บ่มีฮอดเบรกหั้นแหล้วไฟตาก็บ่มี
ว้าย ไปข้อมของหัวหนองหอด มันสภาพมันอันนี้คือได้น่ะ ตั้งกลับมาใส่ งานที่เก่ามัน
มันหยังนั่น
มันแห้ว
โน่นผู้สาวแน่มานะ
บอกแม่ ของที่บ้านมีอะไรมีทุกอย่างครบ
อะไรเต็มเลยขั้นของอีจีนเอาไปส้นเขาน่ะ
มัน มันออกว่าเทียม
เครื่องกาบเกิดมันย่างเบิดของไอ้ที่จีนเอาไปส้นเขาน่ะ
สอบน้ำซอสมัยเบิดพันหาก็คือเก่า
นี่ขาดออกหมดเลยที่จีน
ได้นะก็สอง
แม่ก็บอกว่าทำไมไม่เอารถสาเล้งน้ำมาแล้วก็ขน อาหารเศษอาหารไปให้หมูกิน
บ่ไป
ไปใส่ไอ้ได้ก่อนที่ไปเอาใส่ขาว ขาที่ปานนี้ยังบอมาอยู่ เขาก็บ่ว่าอยากเศษอาหารนั่นก็เราอะไปให้หมูกิน
นี่หรอ บ่เอา
ก็คือว่าเราเลี้ยงแบบเออ
โอ้ย
ก็แล้วไปมันนี่ยิ้มเด้
เอาให้เนาะไม่ไปให้เห็น
ยิ้มบ่ <laughs>
เอามาเว้านะเอาทั้งหัวทั้งเว้า
เออ
คนเฮาเนาะไปที่แรกก็ธรรมดาละ
เออที่แรกก็คิดหลายแหละ
ก็ไปเห็นหน้าเห็นตากัน เว้าหยังก็น้ำตาออกต่อกัน เห็นมาแล้วก็ไปคิดหยังมาก
บ่
แล้วมันก็เว้าเล็กน้อยแล้วก็เจ้าก็จะว่าให้มันเว้าให้มันบอกอะนะ
อืม
ตัว
มันบ่แม่นเขาสิไปหลักแต่ว่าเบรกอยู่อยู่ดอกเครื่องเบรก
มันเล็งให้เครื่องมันเล็งเองบ่
เอายันเบิ่ง เอาเลี้ยวไปขวาเดี๋ยวกันนะเขาเขาว่าข้าบูนคิ้วเขาว่า
ลองลอง
แม่
เบิ้ลบ่ติดแหล้ว อืม
เจ้าหมุนไปทางขวาดู เออมันอยากเล็งอ่ะนะ เหยียบเบรกเอา
ไปเอาไก่บ่บาดนี้
ไปตรงไกล
มันก็บ่เป็น
ทางกินนกเนาะไปมักนกเนาะ
ฮะ
นกหลายตัวเลย
หมักบัวแก่
สิเฮ็ดมักไว้ตากแดดไว้นำ
หนูบ่น่ะ
นก หนู
บ่ตัวนั้นไหม โอ้ค่ำมาก็หนาวก็เย็นน่ะ
แดน
เนี่ยอะไร
ฮะ
เนี่ยมันลายดอกพะแวน ลายดอกพะแวน
หางมัน ในถังนั่นเด้มีหยัง <coughs> ถังเขียวนี่หวะ
แข็งก็ลงหันบ่ แข็งบ่
แช่ถังแช่ลูกชิ้น อันนี้ก็ถังป้าเบี้ยวบ่แม่นบ่
บ่
หือ
บ่แม่นถังเขา
ถังไผ
ถังอยู่เฮือนตะกี้พุ่นละ
ก็ถังป้าเบี้ยว บ่แม่นถังป้าเบี้ยวบ่มีถังไผ
เรามาสองถังตัวถังนี้กับถังน้อย
บ่แล้วเอามาไว้แต่กี้นะ ว่ามันถังป้าเบี้ยวนั่นล่ะ อันนั้นถังน้ำแข็ง ถามป้าเบี้ยวแล้วเอาไว้ไสกะ
ไหน
ของ อันนี้ถังใครนี่
ถังยาออน
บ่
นี่ทางผมนี่สองใบนี่
หาลองทำไง
ใช่
นะ
ไว้ถังเขาใส่น้ำแข็งกิน
หาลาบอกคือถัง
ใส่ทั่วทีบเขาก็ให้หัวแหล้ว
หาบอกคนบอกให้ เขาเอามาลงค่ะบ่ได้ใส่หยังอีก ถ้าใส่ถังนี่เต็มได้ตู้ เรียกถังออก โอ้ยโน้ตฟัก
เอาเอาเอามันหยัง
ลูกศิษย์มันก็ยั่งบ่อยู่หั่น
หยังก็ยังว่าน้ำแข็งบ่เอาลงเสก็ยังว่า
ศิษย์น่ะ
อืม
มา
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ของกิน ซื้อมา
เน่าเปเปดเบิดล่ะ
ซื้อมามันก็โน่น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 ใส่ตู้ฟิตไว้ ซื้อมาก็โน่นโน่นโน่น
ใจ เราไม่เหมือน
จะสิจัด ได้บ่ตู้มันก็เต็มอยู่กอง
งัวก็มีเบะซุปหางงัวกินน่ะ
เต็มนะ
มีซุปหางงัว
แต่ว่าเอาไปแล้วจะว่ามันแข็ง
ต้นโตนี่ไหม
แล้วคนมาสอบ
เออยังมาล้างถังให้เขา จังจัดใหม่ดอกมืออื่น กินน้ำแข็งก่อน
ของเราเลยผ่านไป
ถังนี้เพียกก็สองถังแม่นบ่
สองถังครับเบะ
ก็ขัง
เออทางน้อยกับทางใหญ่
ล้างเก็บรถ
นี่ ไปไหน
เก็บออกไม่ดอก
อันนี้อีหยังแดงๆในถุง โอ้ยบ่เหม็นบ่อีพอ
เจ้าจึงเก็บใส่ต้นนี้ กินน้ำแข็งซะก่อน
ปลาหมึกตัวนี้หัวปลาหมึกยัง เห็ดตัวนี้
เห็ดขมบ่
หืม
เห็ดขมบ่
เอาใส่ข่อยอยู่อันนี้
เออเอาวางไว้เทิงนี่ละ
ตัดตอนแล้ว
เอาน้ำออกเออไว้
เราไปกินหลายดอกผู้เฒ่า
นั่นเด้ คืออีหยังอันนั้นเทน้ำออกนะ
เนี่ย กูบอกให้เอาโทรศัพท์ให้กูในจังหวัด
ใส่ไก่
ในกระเป๋าแม่มึงน่ะ
เอา เอาหางหม้อมาบิดเดี๋ยวจะต้มซุป
เออ
อยู่ปะ
อยู่อยู่เห็นอยู่นั่นแหละ
เออหางหม้อ
โทรเป็นเหม็นมึง จังว่าหันละจังว่ากูบอกมันเบิดมันโทรได้
อ่ะ
มันไม่เหยียบเป็ด
ไว้กะละมังบ่ ลุงอ้วนอันนี้
มันเบ็ดเบิด
เดี๋ยวเอาเส้น
โทรแม่มันมันหอดใจแล้ว
เบิดแล้ว
ไม่ใส่ ทำงานอยู่ ทำงาน ร้านน่ะ
ลุงเสือก็เคลียร์นะคะ ล้างถังจะก็จะเอาขึ้นรถเตรียมไว้ช่วยให้ลุงอ้วนนะคะ เตรียมของไว้กลางคืนนะคะ ตอนเช้าก็จะ ได้ออกเดินทาง แต่เช้าเลยนะคะ ถังที่ใส่ปลาหมึกใส่อะไรมาเนาะแช่ของมานะคะ ก็จะเอา ขึ้นรถไว้ ตั้งแต่ช่วง ตอนเย็นนะคะ ลุงเสือก็จะเก็บของช่วยป้าเบี้ยวนะ เตรียมขึ้นรถอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ กระสอบ อ่า ก็ป้าเบี้ยวก็จะทำกับข้าวเย็นนะคะ โอ้ลมพัดเวียนปีวีพี่น้องหนาวแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พระนุนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้ มะนาวย่าพาพี่น้อง ลูกใหญ่ใหญ่ดูนะคะ มันหล่นแล้ว ภาษาลองเก็บไปดูเนาะว่ามันน้ำเยอะไหมนะคะ โอ้ เหลืองเบิดแล้วพี่น้อง สุกเบิดแล้ว มันหล่นนะคะ อืม เดี๋ยวลองไป เอาไปดูเนาะ น้ำมันหลายบ่โอ้มะนาวลูกใหญ่แท้ มะนาวสีบ่อันนี้เปลือกมันหนา เปลือกหนาเขาเรียกมะนาวสี